สวัสดีครับ ผมแอดมิน VIP Crypto Trade นะครับ คลิปนี้นะครับแอดจะมาพูดถึงตัว Smart Rebalance นะครับสำหรับเหรียญ KDA นะครับ KDA นะครับของกระดานเทรด Kucoin นะครับ ตัว Rebalance ของแอดตัวนี้เนี่ยแอดรันมา สามสิบสาม วันนะครับ KDA เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่แข็งพอกับ Luna เลยนะฮะที่คนชอบพูดกันตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นตัวที่แบกพอร์ตนะครับ KDA นี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะฮะแอดรันมาเนี่ยนะครับกำไรบวกอยู่ เก้าจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านี้มากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวแอดจะลองพาไปดูตัว Trading View นะครับ ตัวเหรียญนี้นะครับ สามสิบสาม วันก่อนหน้านะฮะแอดเริ่มรันมันที่ สอง กุมภานะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับรันปุ๊บลงเลยนะฮะ อันนี้กราฟ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ลงเลยและก่อนที่จะพุ่งนะครับ พุ่งเหมือนกับลูน่าเลยนะฮะ ลองมาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ พุ่งทำยอดเล็กๆตรงนี้นะครับ จากจุดที่แอดรันนะ เส้นเหลืองคือบวก เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตามการตั้งค่าของ Rebalance เนี่ยก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปรับพอร์ตทีแสดงว่าไม่ได้เหมือนกับโฮนะที่ขึ้นไปแล้วจะบวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มๆนะครับ จะบวกแค่ครึ่งเดียวนะครับ ตอนนั้นแอดจำได้เลยนะฮะ เปอร์เซ็นต์ด้านหลังเนี่ยอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ประมาณนี้ เพราะว่าระหว่างทางขึ้นไม่ได้ขึ้นอย่างเดียวนะฮะ มีการทำทรงนะครับ ตบลงนะฮะ ตบลง ตบลงนะครับ ขึ้นมานะฮะ ตบลงมา เหลือนี้ แล้วก็ขึ้นใหม่ๆ แล้วก็ลง แล้วก็ขึ้น แล้วก็ลงนะฮะ ได้ทรงสูงสุดตรงนี้นะครับ แอดจะขอวัดแบบตรงๆเลยนะฮะ ก่อนจะลงนะครับ ลงมานะฮะ จากยอดลงมาตรงนี้ฮะ ลบ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระหว่างทางก็เห็นไหมฮะ ลงมามีเด้ง ลงมามีเด้ง ลงมา แล้วก็ระหว่างทางก็สับ แล้วก็ขึ้นมา นี่ครับ เป็นทรงไซเคิลแบบนี้เลยนะฮะ อ่า นะครับ โอเค เดี๋ยวแอดขอสลับนะครับ ทีนี้ลบ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ มีการซื้อของคืนนะครับ ได้ของกลับมานะฮะ เพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ ก่อนจะขึ้นมาและลงหนักนะครับ เมื่อกี้ลง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ขึ้นมานะฮะ บวก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ และนะครับ เป็น เป็น เป็นทรงที่ดีเลยนะฮะ ได้ทำรอบบ่อยมากนะครับ แล้วก็ลงอีกลบ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระหว่างทางก็มีเด้งมานะครับ การติดลบลดลง แล้วก็เด้งลงมาลึกสุดใจเลยนะครับ ก่อนที่จะใกล้ล่าสุดนะครับ ก็จากก้นเลยนะฮะ ลงไปก็ได้เก็บขึ้นมาบวกอีก ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนล่าสุดลงมาที่นี่ฮะ ราคาปัจจุบัน ลบ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ใน สามสิบสาม วันเห็นไหมครับว่าทรงราคาเนี่ยได้ขายก่อนเลยฮะ คำใหญ่ๆก่อนเลยคำหนึ่ง แล้วก็มีการลงเด้งเพื่อลงนะครับ แล้วก็เด้งนิดนึงแล้วลงหนัก แล้วเด้งมาเป็นใหญ่แล้วก็ปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ไปไหนก็ได้ครับ แต่ที่แอดจะให้ดูนะ ตอนนี้คือตัวบอทใช่ไหมครับ บวกอยู่ตอนนี้ เก้าจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้เรามาวัดกันถ้าคนโฮนะครับ กำไรทิปที่โฮพร้อมแอดที่เส้นนี้นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่ากัน บวกตอนนี้เท่าไหร่ฮะ เนี่ยครับ ประมาณนี้ฮะ สิบ เก้าจุดแปด สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะประมาณ ก็คือ rebalance ตัวนี้นะฮะ ไปกับ นะครับในช่วงขาลงซึมๆอย่างนี้นะฮะ ตอนนี้ rebalance ของแอดถ้าเทียบเท่านะ ก็คือเท่ากับคนที่ถือโฮเลย ทั้งๆที่จริงๆถ้าเป็น rebalance นะ ต้องกำไรแค่ครึ่งเดียวของโฮ สิ่งที่แอดจะบอกก็คือเมื่อเรามีเวลาให้ บอท rebalance เนี่ยได้ทำการซื้อขายนะครับ ได้ขายได้เก็บซื้อคืนได้เหรียญมากขึ้น ขายใหม่ เหรียญอาจจะลดลงนิดหน่อย ลงมาเก็บใหม่นะครับ เกิดการทำซ้ำนะครับ ปรับพอร์ตบ่อยๆนะครับ เราก็จะได้รอบการเทรดจะอยู่คล้ายๆ grid แต่จะไม่รัวเต็มๆขนาดนั้นนะครับ แต่เป็นการบริหารจัดการพอร์ตนะฮะ ซื้อถูกขายแพง เก็บเงินเก็บเหรียญทีละนิดสองฝั่งนะฮะ ขายกันไปขายกันมาซื้อกันไปซื้อกันมานะครับ สุดท้ายตอนนี้ รอบลงนะครับ ใกล้จุดเริ่มต้นนะฮะ เปอร์เซ็นต์กำไรเท่ากับโฮเลยในระยะเวลา สามสิบสาม วัน ตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับเหรียญด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับเหรียญด้วย สำหรับตัวนี้ก็คือ เค ดี เอ นะครับ แต่จริงๆแอดจะมีตัวอื่นอีกนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาพูดในคลิปต่อไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น run มา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม วันตัวอีลอนนะฮะ อันนี้ก็เห็นภาพชัดมาก เห็นไหมฮะ ลงลงหนักรอบนี้ ในคลิปก่อนหน้าที่แอดยกตัวอย่างเนี่ยลบแถวๆลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ นี่ลบแค่ ยี่สิบหก นะครับ แต่กลับกันตอนนั้นเหรียญ สี่ร้อยหกสิบ เจ็ดสิบ ล้านก็เป็น ห้าร้อยสิบสอง ล้าน เดี๋ยวแอดจะให้ดูว่า มันทำรอบนะครับ ถี่แล้วก็ลดดิวดอการขาดทุนได้ยังไง นะครับ แต่ตอนนี้ที่ชัดๆแล้วนะครับสำหรับ เค ด้า ก็คือ เท่าโฮนะฮะ แล้วก็ ถ้าหากราคาเด้งกลับไปแน่นอนครับโฮก็อาจจะค่อยๆนำตัว rebalance นี้ไป นะครับ แต่เชื่อเถอะว่ายิ่ง run ไปนานๆนะครับ สอง เดือน สาม เดือนนะ สี่ ห้า หก เดือนไปเรื่อยๆนะครับ แทบไม่ต้องเพิ่มทุนนะครับ หรือจะเพิ่มทุนเป็นการ ดี ซี เอ rebalance ก็ได้ เติมทุนเข้าไปใน rebalance นะครับ เก็บ ทุกช่วงราคาไปนะครับ ที่เหลือเราก็ปล่อยให้การ rebalance เนี่ยจัดการนะฮะ ซ้ำๆซ้ำๆนะครับ เราก็จะอยู่รอดในตลาดได้นะฮะ โดยที่มีเวลานะครับ ไม่ต้องมาคอยเฝ้ากราฟ ไม่ต้องมาวิตกกังวลนะครับ เพียงแค่เลือกเหรียญที่ดีนะฮะ เป็นกระแส volume ดีนะครับ แล้วก็น่าเก็บน่าลุ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อให้มันเจอเหตุการณ์เลวร้ายจริงๆเนี่ย ลงไปหนัก เราก็แค่ใช้เวลาในการซื้อถูกขายแพงนะครับ เพื่อลดดิวรอลงมาสุดท้าย เราก็จะเจอจุดที่บอทจะเท่าทุนนะครับ และก็หลังจากนั้นก็จะกำไรไปตลอดนะครับ แต่สำคัญนะครับ ต้องให้เวลากับ บอท rebalance นะครับ แบบเดือนนึงเนี่ย จริงๆต้องนานกว่านี้นะฮะ เดือนนึงนี่แอดยังมองว่าต่ำไป จริงๆแอดเนี่ยสามเดือนฮะ เหมือนไตรมาสหนึ่งนะครับ ช่วงหนึ่งให้ได้ผ่านช่วงขึ้นนะครับของกราฟ นะฮะ เนี่ยถ้ามาดูสี่ชั่วโมงนะครับ ย้อนมานิดหนึ่งนะฮะ สามสิบสาม วัน จะเห็นว่าเนี่ยครับ ลงมาขึ้นนะครับ ลงขึ้น ลง เด้งบ้าง ลง เด้ง ลง เด้ง เห็นไหมฮะ ทรงเป็นแบบนี้ นะครับ ทรงกราฟเป็นอย่างนี้ ก็ได้ขายมากกว่าซื้อนะครับ ก็เลยยังเป็นกำไรนะ หลังจากนี้เนี่ยต่อให้จะเป็นเทรนขึ้นนะครับ ก็จะเป็นกำไรไปเลย เหรียญอาจจะลดลงนะครับ แล้วก็รอรอบที่ตลาดลงมาให้เก็บเหรียญคืน ตรงนั้นเราก็จะได้เหรียญกลับมานะครับ เพื่อรอรอบขึ้นใหม่นะครับ การ rebalance กับเหรียญ spot ปกติเนี่ย มันก็คือรอเหรียญนั้นเติบโตนะฮะ แต่ระหว่างทางเนี่ย sideway เทรนขึ้นเทรนลงนะฮะ กว่าจะถึงเป้าหมายตลาดมีการแกว่งนะครับ sideway นะฮะ ขึ้นลงหลอกเราตบทุบข่าวหลายหลากหลายฮะหลากหลายอารมณ์ในตลาด เพราะฉะนั้นเนี่ยการ run bot แบบ rebalance ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่อาจจะแนะนำนะครับ เหมาะกับคนทุกแนวนะฮะ แบบคนใหม่ไม่เก่งกราฟยังศึกษาอยู่ยังไม่มีความรู้สามารถใช้บอท rebalance ในการลงทุนได้นะครับ ในระยะยาวเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะสำคัญเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของแอดนะครับสำหรับกระดานเทรด Kucoin ถ้าใครยังไม่ได้สมัครนะครับ มีลิงก์แนะนำใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นลิงก์ของแอดมีหลากหลายกระดานเลยแอดจะเขียนรายละเอียดไว้คร่าวๆใต้ลิงก์ด้วยนะครับว่า พี ทู พี ได้ไหมมีบอทฟรีไหมนะครับค่าธรรมเนียมเทรดเท่าไหร่นะครับ ก็ลองดูใต้คลิปวิดีโอทุกคลิปได้เลยนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดขอลาไปก่อน สวัสดีครับเดี๋ยวขอจบด้วยเคด้านะครับ สวัสดีครับ